สวัสดีค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ การใส่แมสถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะคะ ในชีวิตประจำวันของคนเราเนาะ และรู้ไหมคะว่าถ้าใส่แมสนานๆเนี่ยก็ส่งผลต่อผิวได้เช่นเดียวกันนะคะ บางท่านเนี่ยเกิดอาการแพ้แมสก็จะทำให้ผิวเนี่ยเป็นผดเป็นผื่นแดง คันยุบยิบยุบยิบ หรือไม่ก็เป็นสิว เพราะว่าเกิดการหมักหมมของเหงื่อ แล้วก็ไขมันเนาะ หรือว่าบางท่านเนี่ยก็จะเกิดรอยยับนะคะ บริเวณที่เราใส่แมสเข้าไปเนาะ ปัญหาเหล่านี้เนี่ยเกิดจากผิวของเราเนี่ยไม่แข็งแรง และไมโครไบโอมหรือเพื่อนตัวจิ๋วของเราเนี่ยขาดสมดุลด้วยกันนะคะ แต่วันนี้ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ เพราะเรามี Aviance Skin Moon นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผสานสองเทคโนโลยีด้วยกัน เทคโนโลยีแรกก็คือ ซี ทู จี เทคโนโลยีค่ะ เขาเนี่ยทำงานในระดับเซลล์ และก็ลงลึกไปถึงระดับยีนต้นเหตุของปัญหาผิวนะคะ ช่วยเผยผิวสุขภาพดี ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น ผิวสดใส และกระจ่างใสด้วยนะคะ เทคโนโลยีที่สองก็คือไมโครไบโอมเทคโนโลยีค่ะ ช่วยเพิ่มภูมิผิวเสริมกำแพงให้ผิวแข็งแรงด้วยตัวของเขาเองเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังเสริมไปด้วยวิตามิน B วิตามิน C วิตามิน E เป็นวิตามินผิวใสที่ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยเด็กแล้วก็อ่อนเยาว์ด้วยนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นในช่วงเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ จากราคาสมาชิก หกพันเก้าสิบห้า บาท ลดเหลือ สามพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท รีบไปจับจองเป็นเจ้าของกันนะคะ แล้วเราจะมีผิวเด็กด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ